ยินดีต้อนรับสู่สถานีรถไฟอุบลราชธานี สถานีที่เคยเริ่มต้นจากชื่อวารินชำราบ ด้วยความหวังเล็กๆของชาวอำเภอ และเติบโตเป็นหัวใจของชุมชน ผ่านการเปลี่ยนชื่อสู่อุบลราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2473 สถานีวารินชำราบถือกำเนิด เป็นที่พึ่งของชาวบ้านที่เคยใช้ชีวิตเรียบง่าย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2485 ชื่อเปลี่ยนเป็นอุบลราชธานี สะกดแรกเป็นอุบลราชธานี ก่อนพัฒนาเป็นอุบลราชธานีในวันนี้ แต่ทุกชื่อล้วนซ่อนเรื่องราวความผูกพัน รถไฟสายนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นสายใยชีวิต เมื่อแล้วเสร็จมันนำความหวังมาสู่ชาววารินชำราบ เปลี่ยนดินแดนเกษตรกรรมให้กลายเป็นศูนย์กลางการค้า ทุกๆคันรถไฟที่แล่นผ่าน พาความฝันของชาวบ้านไปไกล ข้าวจากนา ผักจากสวน ถูกส่งไปกรุงเทพและเมืองใหญ่ เด็กๆได้เรียนรู้โลกกว้าง เดินทางไปโรงเรียนด้วยความหวังในอนาคต ชีวิตที่เคยหยุดนิ่ง เริ่มเต้นระรัวด้วยโอกาสใหม่ แม้น้ำท่วมจากแม่น้ำมูลจะท้าทาย แต่ชาววารินชำราบยืนหยัด รถไฟคือเพื่อนคู่ใจที่พวกเขารักและปกป้อง มันไม่ใช่แค่การคมนาคม แต่เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณชุมชน จากวารินชำราบสู่อุบลราชธานี รถไฟนี้คือพยานแห่งความทรหดและความหวังของชาววารินชำราบ ทุกขบวนที่ผ่านไปคือการพิสูจน์ว่ามันคือชีวิต เป็นสายเลือดของชุมชนนี้ตลอดกาล